สวัสดีครับ วันนี้เรา มาถึงวัดถ้ำเขาวงนะครับ เรามาถึงวัดถ้ำเขาวงแล้วนะครับผม ถ้ำเขาวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยนะครับ อุทัยธานีครับผม ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ วัดถ้ำเขาวงครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ อันนี้ด้านหน้านะครับลานจอดรถนะครับพอเข้ามาถึงแล้วก็ จะมีของขาย ตลาดเดินเล่นนะครับ ยังเช้าอยู่ครับ ตลาดยังมาไม่ครบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูนะครับ ทุกคนก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือ ตลาดถ้ำเขาวงนะครับ วัดถ้ำเขาวงนะครับ มีกาแฟสดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ป้ายครับ เราเข้าประตูตรงนี้นะครับไป นี่ครับ ข้างใน พาเดินไปดูข้างในนะครับผม นะครับ หลายจุดหลายมุมนะครับผม ลูกชิ้น น้ำอัดลม โอ้ยทางเดินเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ครับ ตัดตรงนี้ไป ลื่นไหมเนาะ มีร้านอาหารด้วยครับ อาหารตามสั่ง ครับผม เตี๋ยวหมูต้มตำลูกชิ้นทอดข้าวโพดต้มน้ำแข็งใสเครื่องดื่มครับมีหมดเลยครับ ไป เดินต่อ น้ำตกสร้างนะครับ น้ำตกนะครับน้ำตกที่สร้างขึ้นมาด้วย มือมนุษย์เรานี่เองนะครับ แต่ก็สวยงามครับผม ทำได้ดีครับ เป็นเหมือนแบบ น้ำตกอยู่บนถ้ำใต้น้ำตกนี่คือถ้ำนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ เมื่อคืนฝนตกเยอะนะครับ น้ำก็จะขุ่นๆอย่างนี้นะครับเนี่ยดูดิน้ำไม่เห็นแล้วครับปลา ปกติจะมีปลาคาร์ฟอยู่เยอะมากนะครับ มุมนี้นะครับ เราเดินเข้าไป มาเด็กๆมาทำอะไรเนี่ยมาต้อนรับพ่อเนี่ย แต่ชุดอะไร เราคลั่ง ครับ ชุดเราคลั่งไปเราไปดูข้างในกัน เด็ก น้ำตกสร้าง นู่นนะครับ ตัวอุโบสถของวัดถ้ำเขาวงนะครับ อยู่ติดหน้าผานู่นนะครับ นั่นนะครับ ทรงไม้ทรงไทยนะครับ เป็น โบสถ์ไม้ทรงไทย ที่สวยงามที่สุดนะครับ สวยงามมาก เท่าที่เห็นมานะครับ อยู่ บนหน้าผา ที่สวยงามจริงๆเดี๋ยวเรา ก็ออกมาดูนะครับเดี๋ยวเราไปกราบพระกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากราบพระกันก่อน ทำบุญเอา นะครับหลวงพ่ออยู่ป่ะ มาทำบุญ เรากราบพระกันต่อนะครับ
สามตัวนี่ สามโลนี่เนี่ย เจ็ดเอาไป7 ผืน
โอ้เจ็ดโอ้โหเจ็ดสี่โอ้
สี่สี่
สี่ก็เจ็ดผืนก็คุ้มเนี่ย
สี่ผืน
โอ้ตรงนั้น ที่บ้านใหญ่ เกียร์ไต
สี่ผืนเพราะอะไร
ห้าผืน
ห้าผืน
เอาเสื้อก่อน
เสื้อได้เลยลูก
ชั้นสอง พอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลงไปเอาแล้วนะ
เดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยสองผืน เอาไปห้าผืน
ไปห้าผืน พอ
พอบ้านแค่ สามผืนก็เต็มในห้องน่ะ
ว่าทางล่างให้อีกเลย
ข้างหน้าก็มันแค่กลับถูกกระสองผืนพอ
ประมาณสองผืน
พอสามผืนเต็ม
เดี๋ยวสองผืนจะทำตุ๊บ พระพุทธรูปเดี๋ยว ไป
เอาพระพุทธ นิมนต์พระพุทธหนึ่งองค์
ถ้าปกติพระปกเขามีของพร้อมไม่ใช่เหรอ
เขามีงานครับอาจารย์
เหรอ
มีงานสองงาน
มีสองงานครับอาจารย์ครับ มีงาน
มีงานสองงาน
ไปเอาที่นู่นพระพุทธไปเอาที่ ศาลาสุขเกษมนู่น
เพราะว่าพระปกมีงานสองงาน แล้วก็ยังทุ่มมีงานสามงานสี่งานเลย
ฮะ ชั้นสองนู่น
ได้แล้วครับแล้วเราก็ กราบพระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมโบสถ์ ทรงไทยนะครับ ป่า ครับทุกคนก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้เช้าอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ มาแล้วไป นี่ครับน้ำตกเมื่อกี้นะครับเนี่ย มองไม่เห็นนะครับ อันนี้อยู่ ใต้น้ำตกในถ้ำ อันนี้ทางเดินที่ขึ้นไป พระอุโบสถ ทรงไทยนะครับ เรามาดู นี่คือ
ที่เก็บสารีริกธาตุบรรจุสารีพระบรมสารีริกธาตุ พวกไหน
สถูปที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ สร้างขึ้นใหม่
นะคะสวนนงนุชมาจากแลนด์สเคปใช่ไหม ภูมิทัศน์มาจากภูมิทัศน์
พญานาคก็มีนะครับนี่เป็นสระ หน้าอุโบสถของในวัดเขาวงวัดถ้ำเขาวงนะครับ นี่ครับเลี้ยงปลาหน่อยครับ เลี้ยงปลา <laughs> กระบวยละ20 บาทนะครับ หรือตามศรัทธาได้นะครับ10 บาทก็ได้ครับใส่ไปเถอะครับ10 บาท50 บาท100ครับ ใส่ได้ครับตามกำลังศรัทธา
สวยจัง
ผีเสื้อแบบนี้ไม่ตัวแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะครับเนี่ย ไม่ค่อยอยู่กับที่
แค่ค่ะ
ครับน้ำขุ่นไม่เห็นตัวปลาเลย มีแต่หนวดครับ <laughs> แสดงว่าปลานี้ตัวผู้ มีหนวด
นั่นไงฟ้าขึ้นแล้ว
มันไม่ใช่ครับปลาดุกเขาก็มีหนวดนะครับ <laughs> ปลาสวายก็มีหนวดมันไม่ใช่ตัวผู้ <laughs> มันไม่เหมือนคนนะครับ
นี่ไงนี่ไง
ผู้หญิงยังมีหนวดเลยครับเราพูดถึงนะครับปลามันต้องมีหนวดธรรมดา นี่เป็นสะพานไม้นะครับ ที่เราสามารถเดินผ่านสระไปได้นะครับ ดูน้ำนี่ครับน้ำเกือบปิ่มแล้วนะครับสะพาน นี่ปลาจะเยอะมากนะครับ ปกติน้ำจะใสกว่านี้นะครับวันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก ผมก็นึกว่าฝนมันจะหยุดแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนั้นตกหนักมากนะครับน้ำดูน้ำเลยครับ นึกว่าน้ำจะท่วมบ้านไร่ซะแล้วนะครับ นั่นคือศาลาธงไทย ศาลาธงไทยนะครับ อ้าวปรับแสงนิดหน่อยนะครับโอ้โหนนบนเขานะก็ยอดเขานะครับดูดิ มีไอหมอกจางๆอ่อนๆนะครับ ตอนสายๆนะครับ ครับ โอ้ นะครับบนยอดเขานะครับ นี่ทางที่เรา เข้ามานะครับแล้วรถจะจอดอยู่ข้างนอกนั้นนะครับ ไปนะครับ มาดูปลากันนะครับดูนี่ครับดูปลาก่อน นะครับ เยอะมากครับปลา
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยตัวนั้น มีแบบว่าตัวหลุดเข้าไปในปากด้วย ใส่จะหิว
ดุกนะครับปลาดุก
ดูอุ้ยดูดิดูปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ เป็นปลาคาร์ฟเปล่า เฮ้ยปลาคาร์ฟอยู่กับปลาดุกได้ไงอ่ะ เดี๋ยวให้เขาสิ
ปลาคาร์ฟก็มี <laughs> ปนอยู่กับปลาดุก
ดูนะคะ
เดี๋ยวโดนเงี้ยงแทง <laughs> นะครับเงี้ยงปลาดุกนี่ ปวดมากนะครับใครโดนนะครับ ปลาดุกหรือปลาสวายปลาดุกทีนะหน้าตาเงี้ยต้องปลาดุกครับเนี่ย ปลาดุกแต่มันตัวใหญ่ปลาดุกรัสเซียป่ะ ตัวใหญ่มากนะครับเพราะเป็นปลาปล่อยปลาอยู่ที่วัดนะครับมันก็โตขึ้นตามธรรมชาติ นู่นครับผู้คนนั้นเดินขึ้นไปนู่นนะครับ ชั้นบนสุดนะครับมีคนอยู่เห็นคนอยู่นะครับ แต่เราคงไม่เดินขึ้นไปนะครับขี้เกียจเดินขึ้นไปนะครับ ผมก็จะถ่ายอยู่บริเวณแถวนี้ให้ดูนะครับ
นี่ปลา
ถ้าใครอยากจะเห็นแบบสวยงามแค่ไหนนะครับต้องมาตามรอยดูนะครับ
หมอ หมอดูปลา
ตามรอยมือปืนเดียวดายดูนะครับ
อุ้ยหมอ
นี่ครับปลาล้วนๆครับไม่มีอะไรผสม
อุ้ยดูตัวนั้นที่เงี้ยงใหญ่มากจ๋าว่าไอ้ตัวอาปากอะอ้าว
โอ้ย รถโดดลงไปเป็นไงวะเนี่ยครับ
มันคงฟิวเราแน่
มันคงทิ่มตูดเราแน่ <laughs> มันก็เก็บเงี้ยงมันเนาะ
นะ
มันก็เก็บเงี้ยงมันเนาะหว่านให้ทั่วดิหว่านงี้ดิ นี่ดิ
อุ้ยดูปลาคาร์ฟดิ
มันจะเก็บ มันเยอะจัดดูครับมันลอยขึ้นมาเลย <laughs> มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับต้องยกกระสอบมาเลย
อุ้ยถ้าเกิดยกกระสอบเทคือจะแบบน้อง
ยกกระสอบเทเลยนะครับ มันจะ เยอะมากครับ แต่ก็เขาก็ให้ผู้คนที่ แวะเวียนเข้ามาได้ทำบุญนะครับ ให้ อาหารสัตว์ ให้อาหารปลานะครับ แต่เราเดินข้ามไปฝั่งโน้นหน่อยนะครับ เดินข้ามไปฝั่งโน้น สะพานไม้เก่าแก่นะครับเนี่ยสะพานไม้เนี่ยนานมากนะครับ อยู่มานานแล้วนะครับตั้งแต่ วัดสร้างใหม่ๆนู่นนะครับ เฮ้ยนี่ยังไงมีโป๊ะให้น่าจะเป็นโป๊ะนะครับ นะครับ นี่สวยนะครับ มุมนี้ก็สวยมากนะครับเนี่ย ศาลาทรงไทยนะครับไม้ทรงไทยนะครับ นี้เรามา เดินบริเวณวัดเที่ยว เดินเที่ยวกับมือปืนเดียวดายนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ผู้ติดตามก็มีไม่ถึง10คนเลย ครับผม ยังไม่ถึงนะครับ คนดูก็ดูน้อยมากครับแต่ไม่เป็นไรครับเราทำเพื่อ ให้คนอื่นได้ ชมบรรยากาศกันหลายที่นะครับ เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้า มันจะสร้างรายได้ ให้กับผู้ถ่ายทำนะครับมันก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้ที่มาติดตาม ดูคลิปเราแล้วก็มี การแชร์มีการ Subscribe ด้วยนะครับ แต่ของเราคงยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เพราะว่ายังไงก็เปิดมานานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับจะครึ่งปีแล้วแต่ คนก็ติดตามอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเราไม่ใช่คนดังนะครับผม นะเราไม่ใช่คนดังนะครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับผม แต่อยู่ที่ว่า ใครเข้ามาดูแล้วนะครับช่วย กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นความหวังเดียวของพวกยูทูบเบอร์นะครับที่